ปีหน้านะคะเป้าหมายในการทำงานแอมก็จะพยายามปิดยอดขายให้ได้ในทุกๆเดือนนะคะแล้วก็จะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีกว่าปีนี้
เป้าหมายในการทำงานปีหน้าก็อยากทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีขึ้นไป
เป้าหมายในการแคร์ต่อไปนี้ก็คือจะดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถตัวเองค่ะ
เป้าหมายในการทำงานของผมปีหน้าคือทำยอดให้ได้สูงครับแล้วก็ขัดรถให้ออกมาเงียบทุกคันครับ
เป้าหมายทำงานในปีหน้าผมขอตั้งใจทำงานให้เก่งกว่าเดิม
เป้าหมายในการทำงานปีหน้าเนาะผมก็ขอตั้งใจในการทำงานแล้วกันเนาะเพื่อให้ งานที่ออกมาได้มีประสิทธิภาพที่ดี
เป้าหมายการทำงานในปีหน้าค่ะก็ขอให้ตนเองทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสำเร็จค่ะลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะไม่ติดขัดไม่ขัดสนอะไรนะคะเนาะจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ
เป้าหมายของงานนะครับตั้งเป้าว่าในแต่ละวันนะครับเราจะต้องทำงานให้ตามจุดประสงค์หลักที่ผู้บริหารเขาวางไว้ให้เรา
เป้าหมายปีหน้าก็จะทำงาน บริการให้ดีที่สุดค่ะ
เป้าหมายในการทำงานจะให้บริการกับลูกค้าให้ดีที่สุดครับและ เป็นพี่ๆที่ดีน้องๆ
เป้าหมายในการทำงานของปีหน้าก็คือจะตั้งใจทำงานนะคะที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะเป็นพี่ๆเป็นหัวหน้าให้กับน้องๆในองค์กรทุกคนที่ดีนะคะ เป้าหมายในชีวิตของตัวเองตอนนี้โรคภัยมันก็เยอะเนาะขอแบบให้สุขภาพร่างกายตัวเองแข็งแรงนะคะเพื่อที่จะได้มีแรงมีพลังในการทำงานในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
เป้าหมายของตัวเองจะเก็บเงินผ่อนบ้านสักหลังหนึ่งครับเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตดีที่สุด
เป้าหมายของชีวิตนะครับเริ่มใหม่ทำใหม่ก็ค่อยๆสร้าง สิ่งต้องการในชีวิตนะครับ
ปีหน้าก็ขอให้ตนเองเข้มแข็งอดทนนะคะตลอดจนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเนาะ
เป้าหมายชีวิตส่วนตัวก็ปีหน้านี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บไม่ได้มาเยือนละกัน
เป้าหมายในชีวิตของผมก็คือเก็บเงินซื้อรถคันใหม่ครับทำหาบ้านซื้อบ้านให้ครอบครัวครับ
ปีหน้าเป้าหมายในชีวิตแอมก็หนึ่งเลยค่ะลดน้ำหนัก แล้วก็จะฟิตหุ่นล่องสิบเอ็ดต้องมา แล้วก็ เก็บเงินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็จะแบบมีการเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่า plan ทริปกันไว้แต่ว่าล่มกันไปหลายรอบมากปีหน้าเนี่ยต้องไปให้ได้นะ
เป้าหมายในชีวิตนะคะอยากจะปิดยอดกยศให้หมดทำงานให้ได้เงินเยอะๆนะคะ
อยากจะอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนครับ ให้สุขภาพแข็งแรง การงานมั่นคง รุ่งเรืองนะครับ
ส่วนปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขและเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะเนาะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทั่วๆกันนะคะ
ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ขออวยพรให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงในปีหน้านะคะ
ปีใหม่ก็ขอให้พี่ๆและน้องๆมีความสุขตลอดทั้งปีครับ
ขอให้มีความสุขตลอดปี หกห้า ไปไหนมีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยค่ะ
ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงค่ะ
สำหรับใครที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีหน้าก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันเนาะ
ส่วนปีหน้าที่จะมีมาก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจในการทำงาน มีพลังงานที่จะดำเนินชีวิตนะคะขับเคลื่อนชีวิตตัวเองต่อไปนะคะ แล้วก็รวยๆเฮงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ปีใหม่แล้วเนาะเราทุกคนที่ร่วมกันเป็นทีมก็คือเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ ในส่วนของการหลักการทำงานของพี่ก็คือว่ายึดหลักในส่วนของสามวินที่ได้รับร่วมกันสามวินก็คืออะไรบ้าง หนึ่ง ลูกค้าได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุด วินที่สองก็คือทีมงานของเราก็จะได้ผลตอบแทนของการทำงานที่ดีขึ้นนะครับพอผลตอบแทนการทำงานที่ดีขึ้น performance ของผู้บริหารก็จะดีขึ้นตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าได้ทีมงานของเราได้ แล้วก็ผู้บริหารได้ จะทำให้เราทุกคนเจริญเติบโตก้าวหน้าทางอาชีพการงานนะครับ ส่วนปีใหม่นี้ก็อยากจะอวยพรทุกท่านมีสามสิ่งเหมือนกันเลย สิ่งแรกคือต้องมีสุขภาพที่ดีก่อน ในส่วนที่สองเราก็ต้องมีการงานที่ดีและมั่นคง ส่วนที่สามก็คือมีครอบครัวที่อบอุ่นสามสิ่งเนี่ยขอให้ทุกคนยึดหลักในการดำเนินชีวิตจะทำให้ชีวิตทุกคนเจริญเติบโตก้าวหน้า ขออวยพรให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคไข้เจ็บ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในทีมงานของเราทุกๆคนที่มีโอกาสให้ทุกคนที่ขยันและก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ขอบคุณมากครับ